สวัสดีครับวันนี้ผมจะรีวิวนี่กล่อง Android Box ครับ เปลี่ยนทีวีรุ่นเก่าธรรมดาธรรมดาให้ต่ออินเทอร์เน็ตได้ โอ้โห เนี่ยครับกล่อง Android Box เนี่ย เป็นกล่อง Android Box ที่ผมซื้อมาตั้งนานแล้ว น่าจะประมาณ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ในปี สองพันยี่สิบสามอ่ะมันก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะมาดูภายนอกครับนี่ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาเห็นปะนาฬิกา ต่ออันเนี้ยมันรองรับทั้งหมด แปด เค แต่จอปัจจุบัน แปด เค มันยังไม่มี แต่ สี่ เค ผมก็ยังไม่ได้ลองต่อนะ อันนี้ ตีสามอ่ะอันนี้ เอช ดี ก็คือต่อแบบออกแพดศูนย์แปดศูนย์เอ้ย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี อ่ะ แล้วก็มีครับ ยู เอส บี อ่า ไว้เสียบเมาส์ แล้วก็มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วย เวลาเอาแบบเอา External Hard Disk อะไรมาใส่เนี่ย หรือบางคนแบบไม่มีคอมเอาอันนี้ทำงานก็ได้อยู่นะ สามารถเสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดได้อ่ะ แล้วรูนี้ครับนี่ เสียบสายเน็ตได้นี่ มีอินเทอร์เน็ต หรือมันเป็น Wi-Fi ในตัว ท่านไม่ต้องมีสายเน็ตก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อ่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เสียบปุ๊บ อ่าแล้วก็มี Optical นี่ไม่รู้ทำมะเขืออะไร อันนี้เป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ อะแดปเตอร์คู่ตัวมันผมทำหายไปแล้ว เออ อันนี้ก็เอา อันนั้นมาใหม่ อ่ะ เนี่ย มันมี วิธีบังคับมา มีสองแบบคือหนึ่งเมาส์ เมาส์หรือนี่ มันจะมีซื้อพร้อม รีโมทมัน แล้วก็อันนี้เป็นรีโมทแบบ optional เออ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นะที่ซื้อไอ้อันเนี้ยกับรีโมท อันนี้ผมซื้อรีโมทมาก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมเนี่ย มันสามารถอันนี้ได้ไง เออ เนี่ย เลือก เห็นปะเลื่อน เนี่ยเมาส์ไม่ต้องใช้ก็ได้ แบบมันเหมือนเป็นทีวีอันหนึ่งเลยนะ แต่มันจะไม่ใช่แบบ Magic Remote แบบ ของ แอล จี นะ ถ้าเกิดของ แอล จี แบบขยับขยับมันจะมีเมาส์มีลูกศร อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบต้องกดตุ่มเอา เออ แต่มันก็โอเคอยู่นะ สามารถค้นหา เนี่ย สามารถค้นหาใน YouTube ได้ อ่ะ เห็นปะค้นหา เนี่ย กดค้นหาปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนักเรียน เนี่ย เห็นปะกดค้นหาปุ๊บ เนี่ย เราจะค้นหาแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยนะ เนี่ย จะค้นหาอะไรก็ได้ อ่า แล้วก็กดลงกดเล่นอะไรได้หมด เนี่ย คือมันสามารถลงแอปได้เหมือนมือถือเลย เออ คือความพิเศษอันนี้นะ มันลองแอปได้เหมือนมือถือ เนี่ย อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวลองดูทีวีที่มันดูได้ปะ เนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นช่องของผม อ่ะ แล้วมันลงแอปได้เหมือนอันนี้เปิด เปิดเป็น YouTube อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอ หน้าจอมันเป็นประมาณนี้เนี่ย คือท่านสามารถเป็นแอปมือถือ ดู Netflix ดู Disney Plus บ้าบอคอแตกอะไรได้ คือแบบบางครั้งเรามีทีวีเก่าอะเนาะ เออ แล้วแบบ เราไม่อยากซื้ออันใหม่ เราไม่อยากซื้ออันใหม่ เราก็ซื้ออันนี้มาได้เนี่ย ดู Netflix ดู Disney Plus โดยรวมอะสเปคตัวนี้มันค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ผมซื้อมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ นะ ณ ปี สองพันยี่สิบสาม มันก็ยัง ยัง ยังใช้ได้อยู่นะ เออ อันนี้มันจะให้อัปเดต กูไม่อัปเดต ขี้เกียจอัพเนี่ย ก็ดู Netflix ผมไม่มี user Netflix อ่ะ ก็ต้องเข้าสู่ระบบก่อน อ่ะ ออกไป อ่าแล้วก็ดู Disney Plus คือมันเป็นมือถือเครื่องหนึ่งเลยนะเอออันเนี้ยมันเป็นมือถือเครื่องหนึ่งเลยนะ อ้าวไอ้หาค้าง เหมือนค้างตอนกูรีวิวเนี่ยหน้าแตกนะเนี่ยอ่ะอ่ะมาต่อมาต่อเฮ้ยมันมันก็อย่างนี้แหละ มันเล่นเกมได้ด้วยนะเออแต่มันไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกมเออ เนี่ยแล้วก็เนี่ยผมเอามาทำเว็บเซิร์ฟเวอร์เออเอามาทำเว็บเซิร์ฟเวอร์เออแล้วก็มันสามารถเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนลงไลน์ก็ได้นะลงไลน์ลง Facebook แต่ใครมันจะเล่น Facebook ในมือถือวะเออ Disney Plus ก็ลงได้เออ Disney Plus คือมันเป็น Android เครื่องหนึ่งอะที่เป็นแบบว่าในมือถือเนี่ย เนี่ย การปรับปรุงเนี่ยทำต่อ ล็อกอง login ดูได้เออความละเอียดรองรับมากสุด แปด เค แต่เขาบอกว่า แปด เค เครื่องมันจะร้อน สี่ เค ก็ได้อยู่แต่ก็นึกในใจนะเอ้ยทีวี สี่ เค สมัยนี้มันก็เป็น smart tv แล้วปะวะเออ โดยปกติเอาไปใช้เฮ้ยแต่รุ่นเก่า สี่ เค แบบไม่เป็น smart tv ไม่แน่ใจนะไม่มีไม่แน่ใจว่ามันมีเปล่าว่าผมก็เพิ่งซื้อทีวีใหม่เออไอเนี่ยทีวีเนี้ยซื้อมาตั้งแต่ผมทำงานใหม่ๆปี ห้าหกเออปีห้าห้าห้าหกสิบกว่าปีแล้วเออมันก็ยังใช้ได้อยู่ เออเนี่ยมันลงแอปเป็น Android Android สเปคอันเนี้ยโหดพอสมควร X เก้าหก หก Max อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู แรม แรมให้กี่กิกก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนอ่ะเดี๋ยวดูโปรแกรม ซี พี ยู Z เนี่ยเป็น ซี พี ยู สี่ core R A A ห้าห้า อ่ะ แรมเป็น จี พี ยู เป็น Mel จี สามหนึ่ง อ่ะ อ่ะแม่งมีโฆษณาอีกโอ้ย เนี่ยมันดีนะมันดีแบบว่ามันไม่ต้องใช้เมาส์เออ อ่ะแล้วกูจะออกไงวะ ออกไงวะ คือแบบไม่ค่อยได้เล่นไงเออเก็บไว้เก็บไว้แบบ แบบบ้านไม่ดูทีวีอ่าเดี๋ยวดูก่อน อ่าออกแล้วออกแล้วไป ชิว เอาเอาเอาไม่น่าด้านชิบเป่งเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูใหม่ดิ มันสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะเอออันเนี้ย สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ เนี่ยกดกดเดี๋ยวลองนี่ดิ อ๋อมันมีอันนี้นี่หว่าเมาส์ ใช่ปะ มันมีตุ่มๆอันเนี้ยกดแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นวะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไหนวะดู ซี พี ยู Z ต่อ ดูสเปคมันก่อนสเปคโดยรวมมันค่อนข้างแรงเออมันจะมีอันละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปซื้อเลยดูขนาดแรมสี่กิก ออกออกแม่งเลย เนี่ยดีไวซ์ก็เป็น แรมเท่าไหร่วะแรมสี่กิกอ่ารอมหกสิบสี่แต่มันก็จุจริงอยู่ห้าสิบสามอ่า System เป็น Android เก้า เอ่อก็ตั้งแต่สองพันสิบแปดโอ้มันนาน แบตเตอรี่ก็ ใช้ มันไม่ใช่ใช้แบตเตอรี่หรอกเพราะว่ามันเสียบเออมันไม่มีแบตในตัวต้องเสียบตลอดเวลาอ่าเซ็นเซอร์มีหาอะไรให้มั่ง ไม่มีไม่มีอะไรให้ทั้งสิ้นนะเออ มันสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ เออแต่ไม่รู้มันใช้ไงวะรีโมทใช้ไม่ค่อยเป็นเออโดยรวมอ่ะไอ้เครื่องนี้ก็โอเคนะเนี่ยมันเป็น Android เครื่องหนึ่งต่อเน็ตผ่าน Wi-Fi เฮ้ยแบตเตอรี่อะไรสี่สิบสองเปอร์โกหกเนี่ยพื้นที่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมาก เล่นเหมือน Android เลยเออเก็บรูปได้แต่รูปมันจะมาจากไหนมันไม่มีกล้องเออ มันไม่มีกล้องมันจะมาจากไหนล่ะ แต่ถ้าเกิดเนี่ยใครเอามาดูกล้องวงจรปิดก็ได้อยู่นะเออแบบสมมติ บางครั้งอ่ะเราแบบอยากซื้อกล้องวงจรปิดนะแต่เรา เนี่ยอย่างเนี่ยกล้องวงจรปิดอ่ะของวาตาชิเป็นกล้อง ไอ พี ธรรมดาไม่มี เอ็น วี อาร์ เนี่ยเราสามารถดูกล้องวงจรปิดได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง มันจะช้าๆหน่อยวะ แต่แต่ Magic Remote ก็ไม่ค่อยไม่ค่อย work สักเฮ้ยเมาส์เมาส์เจอเมาส์แล้ว มันขยับไงวะ อ๋อขยับได้เว้ย อ๋อแต่ต้องคลิกคลิกเอาเนี่ย มันเป็นเมาส์ได้แต่ต้องขยับคลิกคลิกเอา กดไอ้ตรงนี้นี่เป็นการเรียกเมาส์ชีวิตแม่งลำบากจังวะ ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะสำหรับแบบใครขี้เกียจซื้อเมาส์แต่เมาส์เดี๋ยวนี้มันก็เก้าสิบบาทปะเนี่ยอ่าอ่ามาดู ว่ากูไม่ถนัดว่ะเนี่ยจิ้มตรงนี้ป้าบเนี่ยมันสามารถดูกล้อง กล้องอันนี้ได้เออ เนี่ยดูดิเป็นไง เออดูกล้องวงจรปิดได้เอามาทำเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ได้อะเออ เอามาทำแบบเหมือนเหมือนดูกล้องวงจรปิดนะแต่เป็นกล้อง ไอ พี ธรรมดาเพราะปกติกล้อง ไอ พี มันต้องดูผ่านมือถือใช่ปะล่ะเอออันนี้เรามาทำแบบ เฮ้ยกูดูผ่านนะนะเนี่ยดู ซี ซี ที วี อ่ะ เนี่ยดูปุ๊บ เนี่ยเห็นปะ เห็นปะโอ้โหเป็นไง ดูผ่านมือถือได้ มี เนี่ยสุดยอดสามารถเลือกเป็นสิบหกช่องอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมมากล่องอันเนี้ยมันมันใช้งานได้หลากหลายนะเออไอ Android Box อันเนี้ย อืมผมจะไม่พูดสปงสเปคอะไรมามากนะเออเพราะว่าจะพูดเรื่องการใช้งานคือช่องอื่นมันพูดมาหมดแล้วไงสเปคอะเออสเปคมันพูดมาหมดแล้วผมจะเลือกพูดเรื่องการใช้งานว่ามันเออมันสามารถใช้งานได้หลากหลาย แรมรอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคแต่ไม่เหมาะสำหรับเล่นเกมเพราะว่าลองแล้วลองโหลดเกมมา จี พี ยู มันไม่ได้ เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่เออแต่ถ้าเกิดเอามาทำงานอย่างเงี้ยอะเอามาทำงานค้นหา Google ก็ได้อยู่นะต่อคีย์บอร์ดไปหน่อยเป็นคอมพิวเตอร์ดีๆตัวนึงเลยเออ ต่อคีย์บอร์ดนะเป็นคอมพิวเตอร์ดีๆตัวนึงเลย เนี่ย ดู ใช้เป็นคอมพิวเตอร์ดีๆได้ตัวนึงเลยนะไอ้ต่อคีย์บอร์ดวันนี้ขออภัยไม่ได้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เพราะขี้เกียจเนี่ย เอามาอ่านข่าว ใครมันจะมาอ่านข่าวในทีวีวะเฮ้ยแต่บางคนบางครั้งอันนั้นเนาะ เราสามารถทำเป็นคอมพิวเตอร์อันนึงได้เลยนะบางคนแบบอยากได้อยากได้คอมพิวเตอร์ใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเอามาทำแบบเอออันเนี้ยมันก็ลง Word ได้อยู่นะลง Word ลง Excel แต่มันจะเป็น Word Excel เวอร์ชัน mobile ก็มันก็ก็ใช้ได้เหมือน เหมือนมือถืออยู่นะเออเฮ้ยแต่มันต้องเติมต้องเติมมันนั้นด้วยวะ Word Excel มันต้อง ต้องมี user ที่มัน มี license อยู่แล้วป่ะไม่แน่ใจนะเออแต่มันลง Word ได้ Excel ได้ลง Cookie Run อ่าเดี๋ยวลองเลย Word อ่ะไม่มีเมาส์อีก ลง Word ดิ แต่จริงๆผมผมชอบเมาส์มากกว่านะเออ ผมชอบเมาส์มากกว่าเพราะว่ามัน มันง่ายกว่า Magic Remote นะเออเห็นป่ะมันก็จะมีอาการแบบหน่วงๆเนี่ยเห็นป่ะติดตั้ง Word ได้เห็นป่ะ ติดตั้ง Word ติดตั้ง Excel โอ้โหมาพิมพ์งานในกล่อง Android Box ลองติดตั้งดูดิ เนี่ยเราสามารถติดตั้ง Word ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องล็อกอินเป็น User Microsoft Account หรือเปล่า เออแต่ผมมีอยู่แล้วไงแต่บางคนเขาไม่มีไงเข้าใจปะ เออแต่ก็เกิดเราก็ลง Google Doc ได้นะเออถ้าเกิดเนี่ย มันมี Google Doc เนี่ยติดตั้งก็พิมพ์งานอะไรได้เหมือนกันเออเป็นตัวเลือก เนี่ย เดี๋ยวก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับกล่อง Android โดยรวมแล้วอ่ะ ก็เอาไปเล่นได้นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ฮะ ซื้อแบบแบบ แบบบ้านไม่มีบ้านทีวีรุ่นเก่าแล้วแบบขี้เกียจซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ลงทุนพันกว่าหรือแบบอยากจะซื้อมาเป็นเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้อยู่ อืม ก็เป็นประมาณนี้ หรือว่าจะเอามาดูเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดก็ได้นะเอออย่างของผมเนี่ยอะ ของผมมีกล้องวงจรปิดเว้ยแต่เครื่องมันอยู่ข้างนอกเออเครื่องมันอยู่ข้างนอกแล้วไม่ได้เอาเครื่องเครื่องบันทึกอยู่ข้างนอกไงเออแล้วไม่ได้เอามาไว้ข้างในแต่อยากดูข้างในโดยที่ต่อเครื่องข้างนอกก็ลงโปรแกรมเออเหมือนเปิดดูในมือถือ เนี่ยกล้องวงจรปิดที่ผมอันนั้นคือวิจิ อ่าเดี๋ยวลองดูดิ เห็นไหมมันก็ช้าเป็นธรรมดาแหละ เยอะดีแต่นี้มันช้าเกินไปป่าวะ รออ่ะป่ะ ผมก็ เนี่ยวะ กล้องวงจรปิด ลงของวิจิล็อกอินยังก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยลงกล้องวงจรปิดแต่วิจินี่มันมันดูแบบวาตาชิไม่ได้หรอ ง่ายต่อการติดตั้งเนี่ย เผื่อบางคนแบบอันนั้นอ่ะอ่าเริ่มทำทันทีอ่า ต้องเข้าสู่ระบบก่อนขี้เกียจเข้าช่างมันอ่าอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Android Box โดยรวมมาสเปคโอเคเลยอ่ามันก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูตั้งค่าดิ Android Setting นี่มันคืออะไรวะ อ่าเดี๋ยวให้ดูเซตข้างๆ มันจะมีเซตเนี่ยเห็นปะ Display จะเอาเป็นอะไร อ่า เป็น เอช ดี อาร์ to เอช ดี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้มันคืออะไรวะเออพูดไปให้มันดู เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ก็เซตอะไรบ้างก็ไม่รู้ Audio Output เนี่ยก็ Dolby Sound อ่ามีมี Digital Format ไม่รู้มันจะตั้งอะไรบอกตามตรงไม่รู้จักสักอย่าง อ่า Picture อ่ารูปแบบการมองจะมองแบบ Standard Movie ภาพนุ่มนวล มีแสง back ลง backlight อ่าแล้วก็ More Setting มันก็จะมีเนี่ย ถ้าเกิดกด More Setting มันก็จะเป็นอันเนี้ยเออ เราดูระบบเนี่ยเห็นปะ X Max Plus ทู อ่า X Max Plus ทู มัน มันเลขบิวมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบ แล้วเออ มันอัปเดตไม่ได้ด้วยว่ะ รู้สึกว่ามันอัปเดตไม่ได้ด้วยนะ เออ มันน่าจะแบบ Android เก้า มันน่าจะหมดยุคแล้วป่ะวะ เฮ้ย อัปเดตอันอัปเดตระบบดูดิ ตรวจหาอัปเดตดิ มีปะ เฮ้ย Android เก้า ตรวจ ล่าสุด ดูดิ มีปะห้าสิงหาสองพันสิบแปด ดูดิ มันมีปะไม่แน่ใจว่ะ ตอนนี้มัน Android สิบสอง สิบสาม แล้วปะไม่มี เออ ก็เป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มี เอ๊ะเพิ่ง App Installer นี่คือหอยหลอดอะไรเนี่ย อ๋อ มี local disk ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ตั้งค่า อ๋อ มีตั้งค่า ตั้งค่ายังไงวะ เครือข่ายป้องกันแอป รีโมทและอุปกรณ์เสริม อ๋อ นี่ เพิ่มบลูทูธเอ้ยเห็นปะเพิ่มรีโมทเพิ่มลำโพงบลูทูธได้ด้วย สุดยอด เพิ่มเมาส์บลูทูธนี่ มีบลูทูธด้วยนะ เออ ลืมบอก เผื่อบางคนแบบอยากจะ แต่คีย์บอร์ดบลูทูธจะไม่ได้เคยลองว่ะ เออ เดี๋ยวดูดิมันเจอตัวไหนมั่ง โอ้ช่างแม่งมัน อ่ะขี้เกียจรีวิวแล้ว ง่วงนอน อ่ะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับกล่อง H เก้าหก Plus โดยรวมก็โอเคนะ เออ ท่านใดสนใจก็กดลิงก์ข้างล่าง อ่าอ่าฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรมาคอมเมนต์นี่ มีกล้องแบบบ้านผม บ้านผมแบบของเยอะเหลือเกินเนี่ยแบบจะจับมารีวิวให้หมดกล้องเนี่ย เครื่องปริ้นแต่เครื่องปริ้นนี่จริงๆวันนี้จะรีวิวเครื่องปริ้นนะ เออ แต่เครื่องปริ้นมันแบบว่ารุ่นนี้มันไม่มีขายแล้ว หรือไม่จักรยานนี่ จักรยาน พัดลม พัดลม ไม้แฟลชของเล่น รถเป็ดโน้ตบุ๊กกระเป๋าเมีย อะไรเต็มไปหมดเลย เออ อยากให้รีวิวอะไรหรืออยากให้หาอะไรมารีวิวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ อ่า คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ